เมืองอะไรวะ
ถูกต้อง
ฮะ
มาเมืองอะไรวะ
แสนหวีไง
ตอนแรกนึกว่าแก่คนรับนี่แก่เจ้ามือเลยนี่หว่า นั่นหูไม่ดีด้วยขนาด
เต๋า
ไป
ไปไหน
พ่อ
ฮะ
ไปไหน
ไปเลยหลานไปคอยดูแล
ไม่ต้องไป
เต๋า
อะไร
บอกเลยเนี่ย
อะไรเนี่ยสร้างเรือแตกนี่เลย
มือพ่อ สร้างเรือแตกเนี่ยไอ้บ้า
แล้วมือเป็นไรพ่อ มือเป็นไรครับ
เวรกรรม
เป็นไร
เวรกรรมตามทันไม่ต้องรอถึงชาติหน้าชาตินี้ก็โดนแล้ว
โดนอะไรมาพ่อ
เนี่ยตบลิเกด้วยกัน
นี่
เฮ้ยเมื่อวานมันเกิดพ่อ
ได้ข่าวว่าวันเกิดเหรอพ่อ
เออ
ใช่ไหม อายุกี่ขวบแล้วเนี่ย
อย่าไปพูดกันที่ลูกอายครับ
นิดนึงนิดนึง
ก็อยากรู้ว่าพ่ออายุยืน
พ่อชาตะเท่าไหร่
0 10แล้ว
อ๋อ10 60
80
เฮ้ยมันเกิดพ่อ
วันเกิด
วันเกิดวันเกิด
อ่ะอวยพรให้พ่อหน่อยพ่อ
ไอ้สัส
ไปไปดิ
ไม่ช่วยเต๋า
อย่าลืมนะ